วันนี้จะมาบอกเรื่องลายมือนะครับลายมืออีกลายมือหนึ่งครับ แบบหนึ่งที่มีโอกาสถูกรางวัลใหญ่ครับถูกรางวัลที่หนึ่งหรือถูกรางวัลใหญ่ๆนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ลายมือที่จะมีโอกาสถูกรางวัลใหญ่นะครับ เป็นแบบนี้ครับ <coughs> สำหรับผู้ที่ ผู้ที่มีกากบาทแบบนี้นะ กากบาทกลางฝ่ามือตรงนี้นี่ระหว่างเส้นใจกับเส้นสมองเนี่ยนะแบบนี้นะครับ นะครับระหว่างเส้นใจกับเส้นสมองแบบนี้นะครับ เป็นผู้มี เขาเรียกว่าผู้ดูแลนะเป็นผู้ เหมือนกับคนตองฉินนะนะแล้วก็เป็นเหมือนกับเส้นครูบาอาจารย์ เส้นชี้แนะ เส้นแนะนำหรือว่าเส้นของผู้ที่ได้รับภารกิจตัวส่งมาเกิดก็จะเป็นอย่างนี้นะทีนี้ ถ้ามีเส้นนี้เป็นตัว วี อย่างนี้ ปลายตรงนี้นะปื๊ดขึ้นอย่างนี้ปื๊ดเนี่ย เนี่ย ตัว วี แตกอย่างเงี้ยนะครับ เป็นลักษณะเนี้ยยังไงก็ได้คือให้มีเส้นประประต่อกันเนี้ยอย่างนี้นะครับผมนี่อย่างนี้ นะมีแค่นี้ก็มีโอกาสถูกรางวัลใหญ่ๆรางวัลที่หนึ่งนะเนี่ยเพราะว่าเป็นเส้น เขาเรียกว่าทั้งทั้งสองมือเนี่ยคือรับทรัพย์นะรับทรัพย์รับทรัพย์นะ แต่ที่ส่วนเส้นวาสนาต่างๆจะมีไม่มีวาสนาจะมีหรือไม่มีก็ไม่สำคัญจะขึ้นจากเนินไหนก็ช่างโอ้ย น้ำหมึกเยอะนะครับ <laughs> เยอะนะเส้นวาสนาก็ไม่ได้สำคัญนะครับมันจะเริ่มการการมีเส้นวาสนาเนี่ยมีหรือไม่มีไม่จำเป็นเส้นวาสนาอาจจะมาจากนี่ก็ได้เนี่ยจะขึ้นจากตรงนี้ไปนี่ก็ได้เส้นวาสนานะเนี่ยจะขึ้นจากนี่ไปนี่ก็ได้โอ้ยทำไมหมึกเยอะนะครับผมขอโทษนะวันนี้หมึกเยอะเอาแบบอีกเยอะเนี่ยวาสนานะนี่ <laughs> แสดงว่าจะรวยใหญ่ <laughs> แบบนี้เยอะนะแสดงว่าจะรวยใหญ่ครับเนี่ยเส้นวาสนาเนี่ยสามารถขึ้นได้อย่างนี้นะเนี่ยมันจะเป็นว่าจะต้องขึ้นจากตรงนี้มาหรือบางคนไม่มีจากนี้มาเลยไม่มีไม่มีมาเลยไม่มีมาเลยครับไม่มีเส้นวาสนาเลยนะแต่มีอย่างนี้ก็มีโอกาสนะครับเนี่ยมีโอกาสเนี่ยกากบาทเนี่ยมีโอกาสถูกรางวัลนะใหญ่ๆหรือรางวัลที่หนึ่งอะไรเงี้ยครับ นะมีโอกาสแน่นอนนะครับดูไว้นะครับเนี่ยก็เดี๋ยวจะมาบอกมันมีหลายลายมือเลยนะครับมีหลายแบบนะ